สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ กลุ่ม Navigator ผจญภัยไร้ขีดจำกัดนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคย เหมือนเดิม ในขณะนี้ผมอยู่ ตำบลบ้านเพิ่ม อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ผมก็จะพามาชม มาท่องเที่ยวระหว่างสองข้างทางอย่างเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชม ได้เลยครับผม ระหว่างเส้นทางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมรีวิวไปพร้อมๆกัน ครับผม ในระหว่างทางนะครับ ท่านใด จะได้เห็น คำว่าตีนภูเขาเป็นยังไง เดี๋ยวจะได้พบกับตีนภูเขาของแท้นะครับ และบรรยากาศ สองข้างข้างทางที่ สวยงาม อย่างเช่นเคย เดี๋ยวต้องมีเสียงเพลงสักหน่อยนะครับ เพื่อไม่เป็นการ เบื่อ นี่เป็น ไร่อ้อยครับ ครับ ทางนี้จะเป็นทางขึ้นภูเขานะครับ เพราะนี่คือตีนภูเขาแล้ว เป็นป่าสักหน่อย จะเห็นแวบๆภูเขา เพราะหญ้าขึ้นสูงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงที่ชัดเจนกันดีกว่าครับ เดินไปประมาณ ยี่สิบ เมตรก็จะถึงภูเขาแล้วครับ เห็นไหมครับ ไปชมใกล้ๆ เดินขึ้นภูเขาได้เลย เดี๋ยวนี่จะเป็นภูเขาแบบติดแนบชิดเลยครับ เราสักครู่นะครับ ส่วนทางขวาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทางขวา ทางซ้าย คนคนติดเขาภูเขาเป็นยังไง เนี่ยครับ ติดแนบสนิทแนบชิด โอ้โห นี่คือภูเขาภูเขาอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ เห็นนั่นไม่ใช่ก้อนดินอะไรนะครับภูเขานะครับ ที่เห็นต้นกล้วยต้นอะไร เดินนี่คือภูเขาเลยครับ เดินขึ้นไปก็ได้เลยนะครับ นี่คือภูเขาเลยครับ ส่วนบ้านหลังนี้โอ้โห ตีนเขาของแท้ อันนี้ก็เขาระหว่างทางขวานะครับ เขาเล็กเขาใหญ่เขาหิน เห็นเขาว่ามีถ้ำด้วยนะครับ แถวนี้ สวยงามสวยงาม ทางขวา โอ้โหจะจ่อครับ ครับอันนี้ค่อยชัดนะครับ พามาชม ทิวทัศน์ภูเขา เอาละครับสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบ รายการเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จุกรู